อ้าวห้ามเดินหน้าจ้ะ
จอดรถหัวซักอีกแล้วครับบาน เห็ดปวกตาบครับหรือว่าเห็ดโคนใหญ่นะครับ
เห็ดปวกเนี่ยอุ้ย
พูดนะ
อุ้ยขา
มันอิหยังละทางนั้น
ไข่เห็ดระโงกจ้า
หน่วยหนึ่ง
หลายหน่วยอยู่เลยวิน2 4 6 8
อีก
สวยสวยเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องน้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบามินกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่จะได้หนึ่ง
ในเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้ะตรงกับวันที่20จ้ะเดือนกันยายนพ.ศ. 2567 จ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะน้องหนึ่งเนาะเข้ามาป่าสำนักสงฆ์น้องจองหองไห้นะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพายุอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
จะฝนบ่แห้งปานใดครับทางบ้านบ่าววินกับน้องหนึ่งครับเอาไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่นะครับมื้อนี้ครับปะครับ
ป่าจ้า
เข้าป่ามามื้อนี้ก็เช้านะครับเช้า3 โมงกว่านะครับ3 โมงเช้า เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้า เห็ดทนน้ำทนแดดได้นี่ไอ้วิน
แม่นก็แดงใหญ่แกงหวานๆคือหมู่บ้านนี่แหละครับ
จ้ะ
ทางนี้จักดอกหนึ่ง
3 ไอ้วินกอใหญ่
ครับเห็นแต่ขา
ทั้งผลอีกสองไอ้วิน สวยสวยน้องๆก็ยังบ้าผล หนักหนาๆเลย ตัวนี้พึ่งเขาหน่อยจ้ะ ผึ้งไข่จ้ะจูมเพิ่น จูมก่อใหญ่จ้าอุ้ยขา
ทางนี้
คักแท้
ทางนี้บ้าน
ผึ้งไข่จ้า
เริ่มเห็นจะว่านเนาะ
จ้ะ
ทางนี้บ้าน
จูมก่อใหญ่จ้า
ยังได้หลีในหันหนึ่ง
มันคือดีดีแต่บัด โอ้ย ไอ้วินบุ้ยขา มึงนี่
เห็ดผึ้งแดงคราม
ผึ้งแดงข้ามใหญ่ ขางามสับ
ไปบายไปแล้วว่าจะเป็นสีขามเนาะหนึ่งเห็นบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
ก็เอิ้นผึ้งแดงขามนะครับ
จ้ะ
อิหยังละทางนั้น
ไข่เห็ดระโงกจ้านี่โงกหมดเลยนี่
เห็นนะครับ จักหน่วยหนึ่ง
หลายหน่วยอยู่เลยวิน2 4 6 8
ระโงกเหลืองมองว่านนี่นี่ครับ
แม่นนี่ คุณน่ะ
แกงหอมขนาดนะครับ
แม่นจ้ะ
มอง เห็ดระโงกใหญ่นะเนาะนี่
แม่นจ้ะ
เป็นสีเหลืองครับ อากาศหึ่มๆเพิ่นสิมักได้ครับตามธรรมดา
แต่ว่าเพิ่นสิเกิดทั้งโผลแน่นอนวินเนาะ
แม่นระโงกเหลืองนี่ครับ แต่ว่าก็บ่ออกเบิดสมองนะน้องหนึ่ง
เพิ่นสิบ่ แม่นจ้ะเห็นโผลนี่ไปนำหาบาทนี่จักอยู่ไสอีก จนว่าหลงข่าว
จวดๆเลยน้องหนึ่ง จีมมาเลย
โอ้โห เดี๋ยวไอ้วินเอาขี้ดินเพิ่นออกก่อน ขี้ดินของข้างหลายเนาะฝนตกดูเนาะ
แม่น เมื่อคืนก็ตกอยู่ครับพายุสุริกเพิ่นว่าแต่ว่า ทางเฮานี่สิถือหางมาจากนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เขตอุบลทางอำเภอบุญทลิกเป็นนี่ครับ
อ๋อหน่วยนี่คือเป็นแนวนี้ไอ้วิน
เบิ่งเช็คเบิ่งแหน่แม่นบ่
เอาคือไปจังสิ แม่นอยู่บ่ล่ะนี่
ย่านเป็นละงาแก้มนำ
เอาเหลืองอยู่นั่น
แม่นบ่ฮะ
ต้องเกิดแนวนี้ว่าจักเป็นกอเนาะ
แม่น อันนี้แดงๆ
กอแดงจ้าทางนี้จุ่มเพิ่น
ทางขีดบ่น้องหนึ่ง
กอใหญ่ตุ๊ปุ๊เลยวิน
นี่บ่น้องหนึ่ง
โกคักๆไอ้วินโกคักๆโกแปดเพิ่นบ่นี่
เบิ่งลักษณะการเกิดเพิ่น
อุ้ยแปดอีหลีมีสอง สอง
สดใสแห้งครับ
ตัวนี้ว่ามันสองหรือ สองอีกเลยไอ้วิน โอ้แม่นขาเดียวคือใหญ่เลย ว่าน่ะ สองดอกจ้ะ นี่ผึ้งขมิ้นจ้ะ
เพิ่งขมิ้นแล้วก็
ก่อใหญ่จ้า
ยังคูอีกแล้วครับ
แม่กูจูจีอีกแล้ว นี่โดดเดียวเดียวได้
แม่นเห็ดอีกบ่น้องหนึ่ง
ข้ามคักคักข้ามคักคัก
เพิ่งแดงข้ามแม่นบ่
แม่น คนน่ะ
ดอกใหญ่ๆครับพุ่นน่ะ
โอ้ย
ดอกที่สองแล้วเห็นมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นั่นขาดีอีกต่างหาก
ทางนี้เด้อบาน
โกใหญ่จ้าทางนี้จุ่มสวยๆ นี่สวย
มื้อนี้ก็เห็นแน่อยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
ๆแม่นจะเรื่อยๆอยู่หน่อยวิน
ใครก็หมู่บ้านอยู่ครับ อีกหนึ่ง ก็ยังไงครับ อีกครับ ก็แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นทีละนี่วิน
ตูมเพิ่นพอดีคำเลยครับ
เกิดครั้ง
ทางนี้มันเห็ดเพิ่งไข่บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะอุ้ย
แสดงว่าบ่แม่นเห็ดข้าวดิน
<laughs>
ผึ้งไข่
พี่ขาไล่บาทนี่
แต่ละน้องหนึ่ง
พี่ไม่ทับอยู่
เห็นนะครับแนมไป ในลักษณะการเกิดเพิ่นครับ
ยังอีกดอกหนึ่งอยู่น้ำกระตาพุ่นไอ้วิน
ทางคุณบ่
แม่นจ้ะ
ฝนหึ่มหลายนะน้องหนึ่งช่วงนี้เนาะ
มันจะตกทุกวัน <laughs> อุ้ยจุ่มตุปูเป็นตะหักตัวนี้
ครับ บนที่เห็ดแดงนาครับยังมีเจ้าของ
ขอเด้อจ้ะ
หมดเร็วครับบ่ค่อยกัดครับนี่
ตัวนี้ผึ้งเรื่อมจ้ะผึ้งเรื่อมใส่ราคาเพิ่นไอ้วิน
หรือว่าเผิงไตไก่นะครับ เผิง
พี่น้องเฮ็ดผึ้งเขาดงนี่หน่อยวิน
หรือว่าเผิงขาขนนะครับขามันจะเป็นขนแนวนี้ทองชี้ได้หนึ่ง นี่นะครับลักษณะแนวนี้เนาะ
จ้ะ ตัวนี้ผึ้งข้าวน้อยจ้ายังสวยๆอยู่เลย
เผิง นี่นะครับ ตัวนี้ก็รสชาติเกรดเอได้อยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพุ่น
นี่ ดอกเพิ่นสีคล้ายๆกันเลยได้ครับกับเผิงขาวดงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเผิงขาวน้อยนี่สิรสชาติแน่นกว่านะครับ
ขาเพิ่นบกวงเนาะ
แม่น โดยปกติแล้วเพิ่นก็สิเกิดนำกันครับกับชนิดนี้
ตัวนี้ จ้ะหลังเขียวเนาะ
ครับดอกสีทองก็มี สีทองแดงเนาะ
จ้ะ
หนึ่งมาเบิ่งนี่มันเฮ็ดเผิงขาวดงมัน
รุ่นเสื้อตัวนั้นไอ้วิน
นี่นะครับแป๊บเดียว
มาโดนใช้เวลาข้าวเดียวเนาะ
ฝนห่ำเนี่ยนะครับเพิ่นหลุดลงเลยนะครับนี่แหละจะเป็นเสือย่างหลายเลยนะครับบาน นี่แหละครับลักษณะดอกบานใหญ่บานเถาเพิ่นนะครับหนึ่งเฮ็ดเผิงไข่นี่ เบิ่งดอกนี้เบิ่งเป็นจังได
นี่ โอ้ย
นี่นะครับ
เรียบร้อยวินทะลุนนี่
ลักษณะเพิ่นคมเลยครับ
ผมปิดเลยนี่
แนวนี้คันเป็นล่าแนวนี้เนาะ
จ้ะ
นี่ถ้าดอก
น้องจะแนวนี้พามจ้ะนี่
ทองใสๆครับ
ยังเหลืออยู่ตัวนี้
ดอก แข็งงามเพิ่นยังอยู่ครับผึ่งขาวดง ทางนี้บาน
ก่อใหญ่จ้ะ นี่อีกจ้าจุ่มเพิ่น นี่อีกจุ่มหนึ่งเห็ดก่อใหญ่จ้ะ
จุ่มงามเลยนะครับเพิ่นนะ ตอนนี้เฮ็ดนั่งอยู่เทิงกกพอก
เห็ดผึ่งเขาหน่อยจะเกิดอยู่เทิงกกพอ
ทองงามบ่ตรงนึง
ได้อยู่
โอ้เพิ่นนะครับ
ตัวนี้เห็ดก่ออ่าวจ้ะ อ้าวห้ามเดินหนาจ้ะ
จอดรถหัวซักอีกแล้วครับบานนี้
ดอกบักใหญ่ผุนจังได้กับปวกตาบแล้วน้องนึงว่า
พ อเฮ็ดหยังเนาะอยู่โพดนี่เนาะ
อุ้ยขาเนาะ
เห็ดปวกตาบครับหรือว่าเห็ดโคนใหญ่นะครับ
แม่นจ้ะมักออกดอกเดียวเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นอ่ะมาเบิ่งน้องนึง ดอกเดียว ปนอิ่มเลยครับแกงนี่อาจสิบ่อิ่มไปจักนะน้องนึง
แกงบ่อิ่มดอกไอ้วินเคยแกงใส่หลายเห็ดอิ่มอยู่
นะกูเกินอิ่มอยู่ดอกนี่กินดีแห้งเลยครับเห็ดปวก
เห็ดปวกนี่อุ้ย
เบิ่งนะครับ
หักแห้งจ้ะ เห็ดปวกนี่ลวกยามใดกินแน่โลดแล้วไอ้วินเนี่ย
<laughs> นี่แกขอดีเพิ่นกินได้เบิดครับจนสุดพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับกรอบๆหวานๆหวานอีหลีเลยครับเห็ดปวกนี่
หอมผอมเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ขูดแล้วเรียบร้อยก็งามแนวนี้นะครับ
เรียบร้อยมันแล้วมันแล้วพอเห็ดปวกตาบ
พุ่นนะ เต็มสีเต็มตาเลยครับดอกนี้ใจ
งอขาใส่เอาขาหักปอม <laughs> ไป
ไปมาเดินทางกันต่อนะครับขึ้นไป ตอนนี้ยังอยู่แถวสำนักสงฆ์น้องจองของไห้อยู่นะครับนี่ดอนน้ำมันนี่
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะไอ้วิน
ขึ้นไปนี่ก็สิไปพุ่นละครับสุด คันบ่ลบเนี่ยก็พุ่นละฮอดประเทศเพื่อนบ้านพุ่นนะครับสปป.ลาวเนาะน้องหนึง
จ้า
แต่ว่าไปนี่ก็สิขึ้นไปฮอดคำเต็นก็สิโง่ลบนะครับไปลุ้นกันเบิ่งอีกนะครับ เห็ดปวกข้างทางแล้วเข้ามาในดงเห็ดหยังบาน
ขาลายจ้ะ โอ้
ดอกแข็งงามดีวะนี่นะครับแกงนี่เบิ่งหวานเนาะน้องหนึง
งามจ้ะ แม่นจ้ะ
รสชาติดีแซ่บครับ
ผึ้งไข่จ้ะ
ดอกหน่อยก็มีหลายอยู่เด้ครับ ปิดไว้นำในน้องหนึงนะเห็นบ่ อีกนะครับ ดอกหน่อยเพิ่นครับ
เห็นไว้เพิ่นใหญ่ก็
ตัวนี้ตูม
ผึ้งขาลายจ้า ตูมเพิ่น เป็นแยงหน้าหนาซ้ำจ้ะ แม่งกินขาเพิ่น
นะครับขึ้นมาหอดข้ามเต็นแล้วครับบาน มาหาเบิ่งเห็ดทั่วไปนะครับ ขึ้นมาหอดบางได้ๆนี่เห็น ห้อยเพิ่นเมื่อหลายคันอยู่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับสิมีเห็ดเหลือบ่ ตามลุ้นกันเบิ่งนะครับอยู่เทิงข้ามเต็นแต่บ่มีนี่จังสิได้ลง ไปหาทางหัววัดสำนักสงฆ์น้องจองของไห้เพิ่นนะครับ แถวในดงวัดพุ่นแล้วนะครับ เห็ดหยังน้องนึง
กอเหลืองจ้ะ
ก็สีเหลืองบ่พุ่นนะครับดอกเห็ด
จ้ะ นี่ขา
มันลูกกอบตั้งอยู่เทิงฐานพร้อมตีนะครับ
งามแฮงจ้ะ
นี่เดี๋ยวหนึ่งอีกดอกหนึ่งนี่
จ้ะ
นี่ครับกอสีครีมนะครับ แถวนี้เอิ้นกอเหลืองครับ นะครับมาหอดดอนวัดเขาเบิ่งกับบ่มีเห็ดนะครับนั่นแหละครับ กุฏิวัดนะครับอยู่หัน สำนักสงฆ์น้องจองน้องไห้ทางนี้ก็ทางเมื่อนะครับผม สิพาแวะไปเอาหน่อไม้ลวกเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจะสร้างเขาพุ่นแล้วเนาะเมื่อพุ่นเนาะ
แม่นมาวัดเขาเลยพุ่นนะครับ ไปเบิ่งครับหน่อไม้ลวกสิเป็นจังไดหรือว่าท่านที่เคยเห็นแล้วก็ไปเบิ่งสิมีหลายบ่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็ไปเบิ่งยอดเห็ดอยู่พุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นไปครับพอกันอีกเทื่อนึงอยู่ก่อนหน่อไม้ลวกพุ่นละครับบ้าน
ในบ้านพุ่นละเนาะ
มาหอดกอหน่อไม้แล้วนะครับบาน
หอดต้นเอาไปเนี่ยไปเป็นข้างหลังอยู่บาดนี่
มีบ่หนึ่งเอียงจังหลัง
หน่อไม้เป็นเต็มเลย
มันเข้าเบิดหรือว่าต่อเก่าบ่
บ่
<laughs> หน่อไม้หน่อหวกนะครับหน่อลวกเนาะ
หน่อลวกนี่กาพี่น้องว่าอันเป็นของอ้ายมาปลูกไว้หน่อยวินเนาะ
แม่นครับนี่ก็คือปลูกไว้น้ำให้น้ำสวนนี่แหละนะครับ
เพิ่นถามว่าของไผหรือจังใดหน่อยวินเนาะ
แม่น ฮะไปเบิ่งครับปลูกได้คือกันนะครับไอ้หน่อไม้ชนิดนี้ครับ แถมรสชาติดีนำนะครับ แต่ว่าก็มีพี่น้องนำมื้อนี้เพิ่นก็มาเอาไปกินแหน่นะน้องหนึง
แม่นแต่จิกะ
นี่ครับผมเอาอันนี้ซุปไว้ตลอดก่อน
หน่อขาวหน่อยวินเนาะ
แม่นทอเตาถ่าน
กับแบ่งให้พี่แบ่งน้องนำนั่นล่ะเนาะไอ้วินเนาะบ่ได้หวงเนาะ
แม่น
อุ้ย มื้อนี้คือส่งหลายแฮงแท้เนาะ
หน่อเพิ่นงามขนาดนี้ครับ
มีดนี่ถือมานำเด้อจ้ะ
หักคือเก่าบ่น้องหนึ่ง
หักคือเก่า มีดก็ถือมานำอยู่ไอ้วินหักคือเก่า ตัวนี้ยาวแล้วบ่
ได้อยู่ดอกนี่
โอ้ พี่ ไอ้วินนะ ทั้งพี่ก่อน
เอาไปฝากพี่ฝากน้องทางกรุงเทพฯ เพิ่นก็ว่ารสชาติดีแฮงนะครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่าพี่น้องทางกรุงเทพฯเพิ่นบ่ค่อยได้กินแบบบ้านเฮาเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
โอ้ย หลายคักหลายแหน่ หลายฮอดทางใน กองชมพูเลยไอ้วิน
พี่น้องหนึ่ง
น่ะ ได้อีก
นี่ลาย
โอ้ นี่ งาม นี่ ดีเลยนี่
เห็ด
กอเดียวนี่ก็คักแล้วหนึ่งวะ
พี่น้องทางชัยภูมิเพิ่นว่าหลายครับ เห็ดหน่อไม้ส้มก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
แม่นจะเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินเพิ่นว่าเนาะ ไอ้วินเนาะ
แม่น พี่อีกหน่อยหนึ่งพี่
จ้า
โอ้ย เป็นสอนๆเลยครับเพิ่นนะ
ไปละ
เห็นบ่น้องหนึ่ง
โอ้ย นี่แหละ พุ่นนะ อ่อนๆเพิ่น อ้อมโตนเลย โอ้ อ้อมกอหน่อยวิน
ก็ไปเอิ้นเป็นกอหนึ่ง แต่ตัวสั่นก็อันนี้ที่ละหนึ่ง
นี่ละ หักโปะๆเลยจะไง มีดถือมานำ <laughs> พิธีบ่อยวิน
คืออยู่หนึ่ง
แต่ว่าหักเอาง่ายกว่าเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ อ่อนๆได้นี่ พี่ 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 โอ้ย มาคักแท้บัดนี้ ว่ามันสิ โอ้ย เอาทั้งพุ่นอีก ไอ้วิน ทั้งพุ่น
ดกแฮงเลยครับพุ่นนะ หน่อเพิ่นนะครับ
คันแนวนี้
หนึ่งเบิ่ง
คันแนวนี้ได้แบกเมื่อย
เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆก่อนนะครับพุ่น
คักแฮง
พี่นะครับ พุ่นนะ หน่อลวกเบิดแล้วครับ
เมี้ยนเลยเนาะ
หน่อไม้ลวกนะครับ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะ
เอาไปขายตลาดนี่ก็ราคาดีเลยครับนี่
แม่นจะเพราะว่าต้มแซ่บเนาะ
แม่น โดยเฉพาะถ้าต้มแล้วหรือว่านึ่งแล้วนะครับ ใส่ถุงไป
พร้อมรับประทานนี่แห้งง่ายเด้อพี่น้อง
แม่น
โอ้ย
ปลูกก็ง่ายอยู่ได้อน้องหนึ่งเนาะ
ปลูกง่ายจ้ะหน่อไม้นี่ปลูกง่าย
แต่ว่าสิเป็นแต่ยามเดียวนี่แหละครับ คิดว่า หรือว่าถ้าหดน้ำสิเป็นจังไดบ่นี่พ่อแม่พี่น้องจะ
บ่ทันได้ลองเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นถ้าเคยมีประสบการณ์เอาไปปลูกหดน้ำสิออกบ่ครับยามแล้งก็
คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะเนาะ
คอมเมนต์มาบอกนะครับ
คอมเมนต์บอกเลยจ้ะ
บัดยามแล้งสิได้เอาน้ำมาหดเนาะครับ
เพราะว่าหน่อเพิ่นงามเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ใส่อีกแล้วน้อง
นี่เด้ไอ้วิน อุ้ยคักแฮง
นี่หน่อยนี่ปล่อยเพิ่นไว้กัน
ปล่อยเพิ่นไว้อีกก่อน
นี่กอเดียวครับ มีบ่ถึง
โอ้ตัวนี้อยู่ไหนเอาบ่ได้ดอกไอ้วินไป
ปล่อยไว้ไปเอายังอีกหลายกออยู่
จ้า
ลืมเบิ่งทางพี่มาพี่น้องนึง
เดี๋ยวเด้อไอ้วินเดี๋ยวเด้อ
เอากองไปหั่นก่อนเดี๋ยวจังสิไปเก็บรวมกัน
พร้อมเลยเด้อไอ้วินบัด
พี่ ออกมาพี่ละ
คักคักคัก ว่ามื้อนั้นได้หลายเติบเลยมื้อนี้อุ้ยเนาะ
กอเดียวเป็นสอบแล้วครับนี่
ก็เดียวเป็นสอบสิได้เอาสอบใส่บ่บัดนี้พุ่นน่ะอ่อนๆเลย
นี่นะครับ หากออกมาแล้วก็สิเป็นลักษณะแนวนี้ครับ
โอ้ยผักแห้งจ้ะ
กอนี่จังมาเอา
กอแหลกผ่านไปได้แล้วประมาณถุงหนึ่งนี่เต็มแล้วจ้ะ
<laughs> หลายกิโลอยู่เนาะ
เพราะว่ามีหกกอในวินอยู่นี่เนาะ
แม่นไปพุ่นอีกสองนะครับ กอนี่เดี๋ยวหนึ่งเป็นจังได
พออีเมเนาะใหม่อีกแล้วมื้อนี้
พี่เอาทางพี่ไปก่อนอ้อมเหมือนเดิม
ไหน อ๋อได้กระไดวินคะเนี่ย โอ้ยยังเราคือสิโพดสิโพมแท้ เป็นไง
อ่ะอ้อมลงมาพี่ นอรุ่นนี้กำลังเลยครับ
กำลังตุ่มแสบเนาะ
ซ้ำนอโจดเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ นอโจทย์ก็บ่ได้ไปเบิ่งโดนแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็มีพี่น้องคนเอาอยู่ดอกนะ
หลายหมองหาอยู่หากินอยู่ครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนะครับว่าจะดูเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นบ่แต่ดูดูไปเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นซ้ำเฮ็ดนี่ก็คือยามมื้อดึกเนี่ยนี่ก็
ได้แกง
ซ้ำสิแกงก็พอได้แกงอยู่ครับ
แม่นจ้ะได้แกงได้ต้มอยู่เนาะ
แม่น
ยังอีกบ่ ท่านได้เอาได้ไอ้วิน
ออกมาพี่บ้าน
ตัวนี้อ่อนห่วยตัวนี้ก็แม่นตัวจับอิงอยู่นี่โอ้ย มันคักแท้บัด หาเห็ดคืออัน ก็คือหาหน่อไม้นี่แน่วิน
โอ้ยยามลายก็ลายคักคือกันละเฮ็ด
แต่ว่ายามหลายก็คักกว่าหน่อไม้พุ่นได้นี่เนาะ
แม่น
อ้าวตัวนี้
ไปเบิ่งกอตนาเพิ่นอีกบาน เป็นจังได๋กอนั้น
ก้อนนี้เห็นอยู่บ่หลาย
พอได้ ตื่มหมู่บ่
นี่กำลังเห็นอันหนึ่ง นี่
นี่นะครับ
ก้อนนี้อยู่ถึงหมู่ป่ะ
ต้นนี้ก็สิมีอีก3กอนะครับฝั่งนี้ มีหน่อบ่ตรงนึง
ต้องเห็นเลยวิน เริ่มยาวเนี่ยก็มีแต่ว่าซ้ำนี่ก็อ่อนได้นี่เนาะ
ครับ
นี่ เอาไปสมจ้ะบัดนี้
กรอบขนาดได้ครับนี่
ตัวนี้น้องดินบ่ไอ้วินนี่
กอนี่กอสุดท้ายได้น้องหนึ่งนี่
น้องนึงนับผิดบ่
มีหากอบ่
1 2 3เอาหากอต้น
มีหากอ มาปุ่นนะ
ตัวนี้อยู่ไหนเดี๋ยวน้องนึงฮักเอา
ใช่เลย นี่น้องหนึ่ง ตัวน้อยๆแห้งเกินก็ปล่อยเพิ่นไว้
นี่แหละเอาตัวพอดีงาม
ใส่ละอยู่ถึงก็ยังเห็นอยู่นี่นี่
ใช่
นี่ดิ หน่อใหม่ดิ
หน่อไม้แล้วเนี่ยวิน พุ่นน่ะ
ตัวนั้นเอาตัวน้อยใหญ่เพิ่น ตัวน้อยก็ปล่อยไว้
ตัวนี้แนวนี้ปล่อยเนาะ
แม่น ได้อีกแล้วหน่อใหม่ ทำไมพี่น้องบ่เห็นนำนี่
<laughs> ตัวนี้เอาได้บ่เนี่ยวิน
นะครับ เอาไปต้มกินกับแจ่วก็แซ่บแกงก็แซ่บนะครับ
คันคือกอแหลกบ่สุอันหน่อยพี่เนาะอุ้ย
แม่น
ตกน้ำลงไปบุญซะเนาะ
แม่นแท้ยามนี้มีผักขะแยงสดๆนี่ครับ
แม่นจ้ะหอมไม่ห่วยหน่อยวินเนาะ
แม่น
ไปบาดนี้
ไปมา
ไปเบิ่งผลงานกันบาดนี้
เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาจนสิบ่าย 3แล้วนะครับผม 14:59 น.นะครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วครับบ่ายๆมื้อนี้เที่ยวคืมเที่ยวมีแดดเนี่ยอยู่นะครับมื้อนี้ สำหรับพายุก็คือสิกลายไปแล้วนะครับ เบิ่งผลงานน้องหนึ่งโดยรวมกันเลยนะครับมื้อนี้ เป็นจังได้น้องหนึ่งมื้อนี้
ก็สุดยอดทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ไอ้วิน
นะครับเบิ่งเห็ดเฮาก่อนนะครับ
เห็ดเฮาก็มีแต่งามๆหน่อยวินเนาะ
เป็นเห็ดหยังแน่น้องหนึ่ง
เป็นเห็ดแดงกอเห็ดผึ่งเขาหน่อยเห็ดปวกตาบเห็ดละโงกเนาะ
แม่นครับ
เห็ดผึ่งคาลายก็มีเนาะเห็ดผึ่งไข่จ้ะ
ก่อแดงใหญ่เห็ด หลายอย่างเนาะครับร่วมกันแต่ว่าเห็ดปวกตาบนี่ก็ดอกใหญ่คักเนาะพอข้างทางน้องหนึ่งเนาะ
แกงใส่กับหน่อไม้หวกพอดีไอ้วิน
นี่ครับแกงใส่กับ หน่อไม้ลวกนี่นะครับหวานอมล้อมใส่กันเลยหน่อไม้ครับพุ่นนะครับ คักขนาดนะครับเอาที่หักกอจะมีกอหนึ่งนั่นหลายแห่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลยนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะเอาถุงกระสอบใส่เมื่อนะครับ
จ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้มินกับพาพี่น้องเข้าป่านะจ๊ะหาเห็ดก่อนนะจ๊ะพี่น้องเห็ดเฮาก็ได้เต็มตาอยู่เนาะจ๊ะเนาะมันๆเลยจ้ะ มีแต่เห็ดจุ่มๆเนาะจ้ะเนาะเป็นเห็ดกอเห็ดเผิงรวมเนาะจ้ะเห็ดปวกจ้าเห็ดละโงกก็มีจ้ะแล้วก็พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้เนาะจ้ะสุดยอดเลยจ้ะความหมานมันได้สองอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับแอนวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับแอนวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาของป่าในมื้อนี้นะครับ ผมเก็บเห็ดป่าหาหน่อไม้ลวกมื้อนี้นะครับ ในวันศุกร์นะครับ ผมมื้อนี้ก็วันศุกร์ ที่ 20 กันยายน 2567 นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีแถมก็ยังมีความหมานทั้งสองอย่างนะครับเห็ดก็เต็มกระตานะครับส่วนหน่อไม้เฮาก็สิได้หลายถุงอยู่แล้วนะครับ ผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำผมก็สิขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม